พระคุณพ่อแม่แกเลี้ยงลูกมา กว้างลึกยาวไกลหนักหนาแผ่นดินแผ่นฟ้าไม่เปรียบปาน อุ้มชูดูแล ถนอมลูกดังดวงมานแม่ทุกข์พ่อทรมานเพื่อลูกพบวันที่เป็น สุขใจ
2 ปี
2 ปีกว่า3 ปีแล้วเนี่ย
2 ปี
2 ปีแล้ว
ประมาณ 2 ปีแล้ว
ไม่เจอกัน
ไม่เจอกัน2 ปีกว่าแล้วอะ
สองสาม เนี่ย
พ่อที่วันพ่ออะจะมาให้เลี้ยงอีก
ผมอุตส่าห์ อยู่ที่อุทัยนะ นั่งรถกลับมาจะมากินข้าวกับเขา เขาก็โกหกว่า ติดธุระอยู่พัทยาผมว่าไม่เป็นไรวันนี้ไม่ว่างก็พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ไม่ว่าง พอดีลูกคนเล็กพาผมไปเที่ยวเซ็นทรัล ไปถึง ลูกสาวเขา อยู่ข้างบนลงมาข้างล่างเอ้า พาว มาเที่ยวเลยใครมาจากใครมากับป้ามาเอ้า พามาพามาเลย เขาว่าใช่อยู่ข้างบน ผมรู้ว่า อย่างนี้โกหก กลับมาบ้านโทรไป ถึงทุกวันนี้ไม่รับสาย
เราก็รักเราก็คิดถึงอยู่
ผม เขาลูกชายคนโตอ่ะ คุณจีน่ะ ลูกชายคนโตเขารักมากผมรักตัวสุดหัวใจเลย คนเด็กคนเนี้ย นะไม่เคย ตีไม่เคย ด่าอะไรมีแต่ สอนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ยังหวังไหมคะว่าจะให้เขากลับมา
หวังเต็มที่เลยหวังที่สุดเลย
ก็อยาก
อยากได้ฮีมาคุย มาเจอกันมาคุย
มีอะไรคุยกันได้แล้ว
มามีอะไรมาคุยกันได้เลยไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ ไม่เคย
แต่มัน
เขา เรื่องของเรื่อง เขาฟังเมีย นะ เกิดเรื่องอย่างนี้เรื่องเกี่ยวกับเมียเขาอะยุแย่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ เราไม่ได้ยินแต่ปากหูอะ แต่แน่นอนเลย ผมคิดอย่างนี้นะ คิดผิดคิดถูกไม่รู้ แต่ผมคิดว่า เรื่องนี้เกี่ยวกับเมียเขาอะ
พระคุณพ่อแม่แกเลี้ยงลูกมา กว้างลึกยาวไกลหนักหนาแผ่นดินแผ่นฟ้าไม่เปรียบปาน อุ้มชูดูแล ถนอมลูกดังดวงมานแม่ทุกข์พ่อทรมานเพื่อลูกพบวันที่เป็น สุขใจ